เตรียมไว้สองเตรียมไว้สองคลิปเลย
เนี่ย
เตรียมไว้สองคลิป
แต่บางสิ่ง
สองแบบ
ไม่ว่าคุณพยายามแค่ไหน
เสียงใครเนี่ย
ก็ไม่อาจทำลายมันได้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เสียงใคร
เนี่ย
เราจะย้ายไปพรรคใหม่ด้วยกัน
หวัง ความฝัน
ไอ้นั่นเสียงผม
อุดมการณ์
พูดเมื่อตอนอนาคตใหม่มาก้าวไกล
จะถูกส่งต่อไป ไม่สิ้นสุด
พรรคก้าวไกล จึงไม่ใช่เพียงพรรคการเมือง แต่เราเป็นพลังใหม่ที่กำลังจะไปแทนที่พลังเก่า
ความหวัง ความฝัน อุดมการณ์
แล้วฝากถึงผู้มีอำนาจ ถ้าวันนี้คุณยังคิดจะตั้งกำแพง เพื่อขวางความเปลี่ยนแปลง ขวางสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจุดจบของกำแพง มันจะเป็นยังไง
ไม่มีใคร ฉุดรั้งความเปลี่ยนแปลงไว้ได้ตลอดไป การเดินทางได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง จุดหมายปลายทางยังอีกไกล และเต็มไปด้วยขวากหนาม แต่ปลายทางของมัน สว่างไสว คุณไม่พอใจกับการมีอยู่
นั่น ช็อตสุดท้ายสื่อไปคาดการณ์กันเลยนี่ผมคุยไปคุยมาเบาๆนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันยังติด ป้ายไว้ก่อนนะคะ แต่ว่า เผอิญอยากจะหาดนตรีแล้วก็คลิปสั้นตัวนี้ออกมาแต่แบบกลับมองไม่เห็นนะ แปลกมาก คลิปสั้น ก้าวไกลหลังเอ่อ ถูก ถูกแขวนพรรคไปอะค่ะ ถูกยุบพรรคไป ก็ไม่เห็นนะคะ แปลก ไม่ได้รับการโปรโมทเลย อืม มีแต่ ดูดู ดูดู ตอนนี้รู้สึกว่าใน Twitter มันจะแบบ เน้นเป็นเรื่องของภาษาของแคปชั่นมากกว่าที่จะเป็นภาษามีมนะ จริงๆแล้วเนี่ยการจะเกิดภาษามีมใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันต้องมาจาก เด็กๆอะค่ะ หมายถึงว่าเด็กรุ่น เอ่อตอนนั้นเนี่ยหลังจากการยุบพรรคอนาคตใหม่เราจะเห็นมีมต่างๆเกิดขึ้นนะ มันเหมือนกับเป็นความเป็นพลังงานที่พร้อมใจกันทำขึ้นมา แต่ตอนนี้มันถูกแบบมันเหมือนกับ มันจะอยู่ในขั้นตอนของความช็อกหรือเปล่า ไม่ไม่มีเลยนะ งงมากกับ คลิปอันนี้เดี๋ยวเรา ต้องเข้าไปดูในไหนนะ เราถึงจะเจอ เอ่อ รบกวนอยู่กับเราแบบ ยังไม่มีภาพเคลื่อนไหวก่อนนะ เพราะว่า เราอยากหาเพลงบทนี้มา คือเราตั้งใจจะหาคลิปสั้นเราชอบทั้งเสียงดนตรีและอะไรต่างๆ แต่มันกลับกลายเป็นว่าเออกลับไม่มีเนาะ ทำไมเขาทำคลิปสั้นออกมาแล้ว เอ่อ มันแค่เอามาใช้ตอนอยู่ในช่วงที่มี เอ่อ ที่ ที่อะไรอะ ที่ทำการพรรคของก้าวไกลอะ ที่เรียกว่า เอ่อ อาคารอนาคตใหม่อะ แต่กลับไม่มีคลิปนี้ปล่อยออกมา หรือว่าเราหาไม่เจอเอง ที่เป็นคลิปที่ชื่อ
แล้วกันนะครับเรา
ชื่อว่าก้าวไกลไปต่อ อ้าว ขอโทษนะคะ มีคนมาดูแล้วเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกัน ถ้าอย่างนั้นเราคุยกันเลยนะคะ วันนี้ดิฉัน เอ่อ คิดว่าเรามีพลังงานแบบ เป็นพลังงานที่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เราจะต้องมาอยู่กันแบบนี้ด้วย แล้วมันก็มาแล้ว สวัสดีค่ะ ดิฉันมาในวันนี้ เมื่อเช้าดิฉัน ดิฉันเอาพลังงานออกจากตัว ให้กลายเป็นสีธาตุไปเลย แล้วก็คิดว่าใครเข้ามาดูคลิปนั้นคงอเดจอนาถมาก ปาเข้าไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะ แต่หาสาระอะไรแบบยังงงกับตัวเองอยู่เลย แล้วตอนนี้ขอโทษทีใช้เวลา คือดูหน้าจอใน Twitter แล้วเต็มไปด้วย ด้วยการ มันเป็นลักษณะแบบ เหมือนกับยังช็อกกันอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ ตัวพ่อของวงการที่ไลฟ์สดอะ ดิฉัน ดิฉันคิดว่าจะไลฟ์ ไม่ไลฟ์ ตัวพ่อที่ อืม พูดถึงอย่างตลอดเวลา แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ ถ้าอยากจะดูว่าอะไรมีอะไรอัปเดตเราจะเข้าไปดูก็ไม่มี คิดว่ามีภาวะช็อกกันหนักมากอะนะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็มาจากกรรมกรข่าวคุยนอกจอเอาเวลาที่อยากจะรู้ความ เอ่อ อารมณ์ความรู้สึกของก้าวไกลว่าเป็นอย่างไรเนี่ยไปหมดแล้วหรือเปล่า แต่ แต่ตัวดิฉันเองยัง ยังรู้สึกว่า เอ่อ ปฏิกิริยาของผู้คนน่ะมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ ที่เราคิดหรือว่าเป็นไปอย่างเมื่อประมาณ หกสาม ก็คือประมาณ สี่ปีก่อนนะ สี่ปีก่อน ตอนที่อนาคตใหม่ถูกตัด อะไรอะ ถูกยุบพรรคตอนนั้น มันจะมีปฏิกิริยาของการชุมนุมแบบแฟลชม็อบอะ ทีนี้แฟลชม็อบมันไม่มา คล้ายๆกับว่ามีช่วงหนึ่งของการปราศัยที่พรรคอนาคต เอ่อ ที่พรรคก้าวไกลหรือว่าอาคารลานจอดรถของอนา เอ่อ ตึกอนาคตใหม่ ตรงแถวหัวหมาก ตรงแถวรามคำแหง สี่สิบสอง ตอนนั้นมีการประกาศว่าจะมีการชุมนุม แฟลชม็อบกันของกลุ่มนิสิตสักอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้นะนิสิตรามคำแหงที่ เป็น ผู้นำนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อนหน้าที่จะมีการยุบพรรค ประกาศยุบพรรคโดยศาลรัฐธรรมนูญสัก สี่ห้า วันอะ น้องๆก็ออกมา รวมตัวแล้วก็ประกาศจุดยืน แล้วก็มีการแสดงละครเล็กๆเป็นละครทางสัญลักษณ์ อันนั้นก็เป็นลักษณะของ ถ้าพูดแบบสายเสรีนะสายเสรีเธอมีหมวกของเธอไหมฉันจะได้ใส่ เออถ้าพูดแบบสายเสรีนะดิฉันรู้สึกว่า ไม่ใช่ว่าเราอยากจะกลับไปหาหรือว่าไปดูมุมมองของ ของกลุ่มปฏิกิริยาทางสังคมโดยเฉพาะในกลุ่มของเยาวชนในแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะ ความ ความเป็น มิติทางสังคมมันต้องเคลื่อนอยู่แล้วตลอดเวลาแต่ว่าก็รู้สึกว่า ใน Twitter มันเป็นเรื่องของ ของการหลั่งไหลด้านด้านข้อมูลแล้วก็ใน Twitter มันมี character บางอย่างที่ มันไม่ใช่เรื่องแคปชั่นหรือว่าการเสนอมุมมองของ ของของ retweet กันแต่ละคนเท่านั้นหรือว่าไป retweet ของผู้อื่นหรือว่าทวิตของตัวเอง แต่ว่ามันมีมิติของวาทกรรมที่มัน มันมากกว่าที่เราคิดแล้วก็ เออมันอาจจะย้อนไป ถ้าดู เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย Twitter จะไม่ร้อนแรงถึงขนาดนี้นะคะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะยังไม่มีเรื่องของการรวมตัวของแฟลชม็อบหรืออะไรเนี่ยแต่ว่าใน ชุมนุมของโซเชียลมีเดียแบบ Twitter ปฏิกิริยาของผู้คนในแบบ Twitter เนี่ย มันมีความ ร้อนแรงใน ในโซเชียลแพลตฟอร์ม อันนี้นะคะแล้วก็ บางคนก็แทบจะทวิตทุกๆหนึ่งวินาทีเลยก็ได้หนึ่งนาทีสองนาทีก็ทวิตแล้วแล้วก็ เป็นอะไรที่เหมือนกับตอบสนอง ให้เกิดมุมมอง เกี่ยวกับ ปฏิกิริยาทางสังคมไทย ที่มีต่อการยุบพรรคครั้งที่สองของพรรคใหม่ที่ก่อตั้งมาได้ ห้าปีเศษเท่านั้นอย่าง พรรคก้าวไกลและพรรคอดีตพรรคอนาคตใหม่ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ดิฉันพูดถึง เป็นไปได้อย่างยิ่งเลยว่า สังคมของกัมพูชากำลังจะเผชิญหน้ากับ สิ่งที่เรียกว่า หลังจากเขายุบพรรค ที่ ได้สมาชิกเป็นอันดับหนึ่งไป ถึงห้าปีเอ่อถึงกี่ปีแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ดอะ สองพันสิบเจ็ด ซึ่งรวมเข้าไปแล้วก็ เข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับว่า สมเด็จฮุนเซนสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดจริงๆหรือ เอ่อ แล้วก็ยังมีความ มีแนวคิดของการปราบ การ ต่อต้านของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย เช่น กลุ่มที่กำลังจะ รวมสมัครพรรคพวกเพื่อที่จะฟ้องให้ต่างประเทศนำรัฐธรรมนูญสมัยที่มีการ มีการตกลงกันระหว่างเขมรฝ่ายต่างๆที่ปารีสก็คือดิฉันจะพูดคำว่า Paris Mission นะเพราะว่า เวลาที่ดิฉันอยากจะพูดคำว่า Paris Mission ของเขมรเนี่ยดิฉันเพิ่งมานึกได้ว่า สสพรรคเป็นธรรมที่ชื่อกนวีสืบแสงเนี่ยได้ นำแนวคิดของการ ที่จะให้นานาชาติเนี่ยเข้ามา มีส่วนในการที่ ไม่ใช่ก้าวล่วงของศาลรัฐธรรมนูญในการตัดสินคดีพรรค ก้าวไกล แต่เขาได้พูดถึงคำว่า อะไรนะ mission ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่ มีส่วนของการที่ หมายถึงเป็นรัฐสภาของสวิตเซอร์แลนด์หรือว่า ไม่แน่ใจว่า เป็น mission หนึ่งด้าน ที่จะปกป้องสถาบันการเมือง และเผอิญว่าไทยเองตอนนั้นก็ไปเป็น ภาคีหรือสมาชิกอยู่ใน สถาบันแห่งนี้ด้วยแล้วก็ การนำหารือถึงปัญหาของการยุบพรรคไทยที่มันเกิดขึ้นโดยองค์กรอิสระเกิดขึ้นอย่างง่ายเนี่ยก็ เลยทำให้เรารำลึกถึงกัมพูชาอีกครั้งว่ากัมพูชาเองเผชิญหน้ากับ การที่เขาต่อต้านฝ่ายจรุนนิยมหรือฝ่ายเสรีนิยมใหม่ นำโดยสมเด็จฮุนเซนเนี่ย แล้ว เรื่องนี้ก็เลยนำมาสู่ หลายๆประเด็นต่อมาที่ ทำให้เรารำลึกได้ว่าตอนนี้ไทยก็ยังเดินเข้าไปใน ในแบบเดียวกับกัมพูชาหรือเปล่าคือกัมพูชาอาจจะช้าไปมากเลยนะคะเจ็ดปีผ่านไปแล้วเพิ่งมาสะดุ้งสะเทือนแล้วก็อยากจะใช้ ธรรมนูญแบบ ปารีส ปารีส mission เข้ามา ส่วนของไทย มีท่าทีที่รวดเร็วมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรของก้าวไกลอย่างพรรคเป็นธรรมเนี่ยซึ่งเผอิญว่าเขา ไปเป็นสมาชิกในสภาของ ทางยุโรปขึ้นมาแล้วก็ เป็นคล้ายๆกับเป็นกมธ.หรือว่า เป็น กรรมการคณะกรรมการในกมธ.ของสภายุโรปหรืออย่างไรไม่ทราบแต่ว่า เออมันเป็นลักษณะความฉับไวทางความคิดของฝ่ายหัวก้าวหน้าไทยหรือเปล่าหรือฝ่ายที่เรียกว่า เสรีนิยมของไทยหรือเปล่าในขณะที่กัมพูชาช้ามากและปล่อยให้สมเด็จฮุนเซนทำอะไรอย่างเบ็ดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาถึงเจ็ดปีแล้ววันนี้ก็ เหมือนกับว่าพอจะเริ่มตั้งต้นก็ต้องไปขอสตังค์จากต่างประเทศในการจัดการโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นอดีตผู้นำทางการเมืองนี้ การสร้างเครือข่ายแล้วก็การแสวงหาแนวคิดของการต่อสู้ของเขาเนี่ยเป็นไปอย่างเฉื่อยเหนื่อยมากเลยนะคะอาจจะเป็น ด้วยวัยด้วยประสบการณ์อะไรหรือเปล่าแต่ดิฉันเองก็ มองว่า ตอนนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่ว่า ไม่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะคะดิฉันไม่ได้ใส่หมวก สายเสรีหรือว่าฝ่ายเสรีนิยมให้คุณหรือขณะเดียวกันก็ไม่ได้ใส่หมวกอีกใบหนึ่งที่เป็น ฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือฝ่ายอำนาจนิยมเก่าแต่ดิฉันเปรียบเทียบให้เกิดขึ้นใน กรณีนี้ในประเทศกัมพูชาอย่างกรณีของสมเด็จฮุนเซน ที่ต้องการที่จะ ทำอะไรล่ะที่ต้องการที่จะปราบฝ่ายตรงข้ามโดยการใช้หลักการของการยุบพรรคการเมืองแล้ว การตื่นรู้ของนานาชาติเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะคือเมืองไทยไม่ได้ปล่อยให้นานาชาติเนี่ยเข้ามาแสดง ท่าทีหรือว่าการแสดงจุดยืนหรือว่าข้อเรียกร้องอย่างที่เกิดขึ้นในหมู่ สิบเอ็ด นักการทูตที่เชิญคุณพิธาไปรับประทานอาหารและสนทนากันในตอนนั้นก่อนหน้าที่จะมีการยุบพรรค เพียงหนึ่งวันโดยศาลรัฐธรรมนูญแต่เราจะเห็นว่า ในกัมพูชาเนี่ยแม้ว่าสถานการณ์มันจะเปลี่ยนมันจะไม่เหมือนกัน มันจะอะไรก็ตามเนี่ยแต่จริงๆแล้วในเนื้อหาของสิ่งที่เกิดขึ้นในกัมพูชานี่หนักกว่าก็ตรงที่ว่า มีการกวาดล้าง แล้วก็มีการจับกุมแล้วก็มีการขังคุกบุคคลเหล่านั้น แต่คนที่เหลือรอด ก็ไปใช้ชีวิตอย่างปกติโดยที่ ไม่เคยออกมาเรียกร้องหรือเคาน์ดาวน์ในวันทุกๆวัน ของการติดคุกของนาย กึมสุขาหรือแม้แต่การถูกจองจำในที่พักในบ้านพักเนี่ยก็ไม่มีการเรียกร้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทูตานุทูตต่างประเทศที่วนเวียนกันไปเยี่ยมบุคคลผู้นี้เพราะถือว่าเป็นตัวแทน ของเอ่อการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ที่ถูกกระทำด้าน สิทธิมนุษยชนอย่างไม่ยุติธรรมเพราะว่าข้อกล่าวหาเหล่านั้นเนี่ย เอ่อเขาไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้อย่างอย่างแท้จริงใน ใน ตุลาการ ก่อนหน้านี้ดิฉันเองเพิ่งจะอัดคลิปไปนะคะแล้วก็พบว่าเอ๊ะเรากำลังคุยกันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าระหว่างไทยกับกัมพูชา แล้วเราก็พบว่า ถ้าเป็นเรื่องเดียวกันทำไม นานาชาติถึงกระตือรือร้นกับไทย มากกว่ากัมพูชานะคะ เอ่อไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์จริงๆไหม แล้ว ทำไมคนไทยเอง ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เหมือนช็อกไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังไม่กลับมานะคะยังไม่มีใครกลับมาดิฉันคิดว่า พันธสัญญาระหว่างพรรคก้าวไกลกับ คุณสรยุทธ์กรรมกร ข่าวคุยนอกจอนั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่มีการ เอ่อเชื้อเชิญกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็มันเป็นไปตาม พันธกิจนั้นแล้วก็มันมี smooth and tone ที่ ทั้งเจ็บปวดของฝ่ายที่เป็นด้อมส้มแน่นอนถ้าเกิดเขาได้สัมผัสถึงถึงลักษณะบางอีกด้านหนึ่งของ ผู้นำพรรคก้าวไกลหลายๆคนในนี้มีทั้งพิธาผู้นำรุ่นเก่า พิธาหรือคุณสิริกัญญาหรือคุณต๋อมชัยธวัฒน์เนี่ยต่าง ไม่สามารถจะเก็บงำความเจ็บปวดได้ในขณะเดียวกันก็ ก็ได้เห็นว่าท่าทีของผู้นำรุ่นที่สามกลับมีความแข็งกร้าวแข็งกร้าวมากกว่าสมัย คุณพิธามารับตำแหน่งจากคุณธนาธรสิ เพราะเชื่อไหมคะว่าตอนที่พิธามารับตำแหน่งจากธนาธรทุกคนปรามาสและมองไม่เห็นเลยว่า เขามีอะไรที่ดี เขาไม่ เคยพร่ำพูดถึง พันธกิจอันมีต่อมวลชนอันมีต่อคนรากหญ้าอันมี ต่อ พื้นเพของปัญหา ความไม่เท่าเทียมของสังคมไทยพิธาไม่ได้ไม่ได้เติบโตมาแบบนั้นแล้วคนก็ไม่ได้มองพิธาเป็นเป็นแบบนั้นนะคะ แต่แล้ว เขาก็กลับมา ทำให้เราพิสูจน์เห็นว่าเออสถานการณ์สร้างวีรบุรุษได้ไหม สร้างได้นะถ้าสถานการณ์ของความเป็นพรรคก้าวไกลขนาดนั้นมันต้องต่อสู้ด้วยอุดมการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถใช้เวลาระยะสั้นสำหรับคนที่จะต้องมาแก้ปัญหาและเป็นนำนาวาด้วยคอมมิชชั่นเนี้ยด้วย ฉันจะต้อง เอ่อนำ สิ่งนี้ไปสู่ ความสำเร็จในแง่ของการทำให้พรรคมีเสถียรภาพแล้วก็ได้บรรลุวัตถุประสงค์ในการ ที่จะ เป็นไปได้ก็คือได้ ชนะในการเลือกตั้งนั่นเอง แล้ว ก็ก็น่าทึ่งแต่ในขณะเดียวกันย้อนไปในกลุ่ม ของ พรรคสงเคราะห์เชียดที่ เกิดการแตกกันระหว่างสองกลุ่มคือนายซัมรังสีที่กลับไปบ้าน บ้านของตนเองในฝรั่งเศสเพราะตนเองก็ถือสัญชาตินั้น แล้วปล่อยให้ สหการสหการพรรคก็คือนายกึมสุขาเนี่ยติดคุกอยู่ในแคมโบเดียโดยที่ตัวเองไม่เคยคิดจะเค้าดาวไม่เคยคิดจะยืนและเค้าดาวเรียกร้องให้ มีการปล่อยตัวใดๆเลยซึ่งลักษณะอย่างนี้ค่ะเราเคยเห็นนะคะในกลุ่มเนี่ยนักศึกษาในกลุ่มเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นตะวันแบมหรือแม้แต่บุ้งที่ไปติดคุกมา จากกรณี หนึ่งหนึ่งสองหรือหนึ่งหนึ่งหกอะไรก็ตาม เผอิญมันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันในตอนนั้นก็จะมี มวลชนรุ่นป้ารุ่นลุงรุ่นตารุ่นยายที่ต่อสู้มาด้วยเรื่องประเด็นเหล่านี้เขาก็จะไปยืนยืนหยุดขังกันที่เชียงใหม่หรือยืน หยุดขังกันที่ในศาลอาญาที่กรุงเทพเพื่อที่จะให้ ผู้คนได้เห็นว่าพวกเขา ต้องการจะต่อสู้เพื่อให้การเพื่อให้ได้รับการอะไรล่ะ ที่เรียกว่า ได้รับการคุ้มครองเท่าเทียมกันในแง่ที่ขอประกันตัว ใช่ไหมคะ ในกรณีที่ ที่ยังอยู่ในการต่อสู้ชั้นศาล อันนี้ค่ะที่เกิดขึ้น นี่นี่เป็นแค่การต่อสู้ในชั้นศาลนะคะ แต่ในในกรณีของกัมพูชาเนี่ยไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเลย คือคือนอกจากนายซัมรังสีจะไม่ทำและลูกสาวของนายกึมสุขาซึ่งลี้ภัยอยู่ในในสหรัฐก็ไม่ทำเช่นกัน เออดิฉันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเอ่อ ท่าทีที่ ที่พวก คุณไม่เอ่อ ไม่สร้าง โอกาส จาก จากเหตุการณ์ที่ ไม่เป็นคุณเหล่านั้นหรือเป็นเพราะว่าคุณไม่มียุทธศาสตร์ในการต่อสู้ หรือเป็น และเพราะเหตุนี้ไงเล่าที่ทำให้สมเด็จฮุนเซนเนี่ย ไร้คู่ต่อกรมาตลอด ค่ะวันนี้เราจะคุยกันนะคะ อีกข้อหนึ่งคือจะเป็นการคุยข่าวแบบ จะเป็นการคุยข่าวแบบ เออไหลไปตามกระแสเมื่อกี้ที่ฉันพูดถึง กรณีที่เอ่อมันเกิดภาวะช็อก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจาก ศาลรัฐธรรมนูญไทยยุบพรรคก้าวไกลไปเนี่ยตอนนี้เอ่อเมื่อมองย้อนไปเมื่อประมาณ สองห้าหกสาม นะคะประมาณ สี่ ปีเนี่ย สถานการณ์ผู้คนเปลี่ยนนะคะอารมณ์ของผู้คนเปลี่ยนแล้วดิฉันเอ่อรู้สึกว่า อยากคิดว่าความสงบ เงียบเหล่านี้เนี่ยมัน มันจะไม่ปะทุขึ้นมาในณวันหนึ่งนะคะแต่ว่าในโลกโซเชียลบางแพลตฟอร์มอย่าง Twitter มันก็ยังดุเดือดเลือดพล่านของมันอยู่ตรงนั้นนะคะและในบาง ในบางแคมปัสหรือในบางมหาลัยเนี่ย การเรียกร้องเหล่านี้ก็ยังมีความเข้มข้นอยู่ ในสำหรับบาง บางแห่งบางสถาบัน ภาพข้างล่างนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับ ชาว ชาวจีนนะคะ ซึ่งได้สัญชาติ กัมพูชา แล้วเข้าประเทศ ไปทำมาหากินเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในสิงคโปร์ จากนั้นก็ถูกรัฐบาลสิงคโปร์จับกุมและส่งคืน มาที่กัมพูชา เรื่องเหล่านี้เนี่ย แทบจะไม่ได้เป็นข่าวคราวอะไรในในที่นั้นเลยอะค่ะ คือพูดตรงๆเลยว่า ที่ สิงคโปร์เนี่ย ทำในลักษณะนี้นะถือว่าเป็นเป็นมิตรมากที่สุดให้แก่กัมพูชาแล้วก็คือ เอ่อเมื่อพิสูจน์อย่างแน่ชัดแล้วว่าคนเหล่านี้ก่ออาชญากรรมทาง ออนไลน์แล้วก็เป็นมิจฉาชีพ ด้าน คอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็จะ ส่งกลับมาที่กัมพูชา แล้วก็ มีเป็นจำนวนมากด้วย ทีนี้ที่ฉันเห็นว่าทางไทยเองเนี่ยเพิ่งจะประกาศตัวว่าจะ ร่วมมือกับกัมพูชาในการปราบปราม อาชญากรรม ข้ามชาติหรืออาชญากรรมออนไลน์เนี่ยซึ่งในกัมพูชาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยส่วนหนึ่งนะคะ มาจากชาวจีนที่มาได้สัญชาติเขมร ชาวเอ่อส่วนหนึ่ง ที่มีการ จับกลุ่มและอยู่ในชั้น แบล็คลิสต์ ของเอ่อ ตำรวจสากลรวมทั้ง ที่ถูก ทางการของอย่างเช่นอังกฤษ ถูกเปิดเผยถูกการจับกลุ่มเหล่านี้ก็ล้วนเกี่ยวข้องกับกัมพูชาทั้งสิ้นเลย คือนอกจากจะจับกลุ่มคนเหล่านี้แล้วก็ สาวไปหาความผิดแล้วเนี่ยก็ยังเกี่ยวโยงกับประเทศเขมร ที่ว่าคนเหล่านี้ใช้ฐานในประเทศกัมพูชาก่ออาชญากรรม ด้านออนไลน์นะคะเป็นชาวจีนแล้วก็ได้สัญชาติกัมพูชา ส่วนในสิงคโปร์นั้นแม้จะไม่ได้เปิดเผยอย่าง แต่ว่าจริงๆแล้วทางสิงคโปร์เองก็อาจจะทำการในเชิงลับกับตำรวจสากล นั่นเองนะคะแล้วก็ มันก็เลยทำให้เห็นว่ากัมพูชาเนี่ยเป็น เขตอาชญากรรมด้านนี้จริงๆเมื่อ สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทางกัมพูชาเนี่ยได้ถูกเปิดเผยว่า มีแรงงานที่ไปค้ามนุษย์เพื่อก่ออาชญากรรมด้านนี้ เป็นต่างชาติเนี่ยถึงจำนวนแสนคนเลยนะคะ แล้ว มูลค่าของอาชญากรรมหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันปาเข้าไปคือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านล้าน บิลเลียนนะคะล้านล้านบาท ล้านล้านบาท ล้านล้านดอลลาร์ สอง หนึ่งจุดสอง billion ยู เอส ดอลลาร์ คิดว่าน่าจะเปรียบเท่าๆกับประมาณหก หกหมื่น หกหมื่นล้านบาทไทยหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่ามันเป็นตัวเลขมหาศาล และมันทำให้เห็นว่า กัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่เล็กมากนี่กำลังกำลังกำลังไปไกลแล้วกับปัญหานี้ โดยที่ทางไทยเองเมื่อจะไปสหการในการเออปราบอาชญากรรมในกัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ มีอะไรบางอย่างที่เปิดเผยเล็กๆว่า ทางไทยเองเนี่ย ได้ละเลยในเรื่องของ การ ให้ความสำคัญต่อการปราบอาชญากรรมตามแนวพรมแดนที่ มี บริษัทข้ามชาติต่างๆของ บริษัท ที่อยู่ ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินกัมพูชาตามแนวพรมแดนไทยแต่ต้องมาอาศัยด้านเทคโนโลยีของเอ่อเช่น อินเทอร์เน็ต แรงสูงอะไรต่างๆจากประเทศไทยแล้วก็ก่ออาชญากรรมในบาง ในบางขณะเนี่ย แรงงานที่เอาไปค้ามนุษย์ในนั้นน่ะก็คือคนไทยด้วยซ้ำไป ในด้านหนึ่งเนี่ยดิฉันไม่ได้ กล่าวอ้างนะคะมีคนไทยที่ไปเสียชีวิตที่ ซีฮานุวิลจากการที่ต้องไปทำงานเป็นอยู่ใน call center แล้วต่อมาก็เกิด มีปัญหา กลายเป็นว่าถูกจับติดคุกอยู่ที่นั่นแล้วต่อมาก็เสียชีวิต เช่นเดียวกับ มีการที่หลอกคนไทย ไปทำงานตามเขตแนวพรมแดนโดยการเท่าที่ทราบแม้แต่ข่าวของสรยุทธ์กรรมกรข่าวคุยนอกจอก็เคยนำมาเปิดเผยนะคะ ถึงเด็กที่ต้องการจะหารายได้พิเศษ ช่วงปิดเทอมแต่แล้วก็ถูก อุ้มหรือว่าใส่รถตู้ส่งเข้าไปตามแนวชายแดนเลย บางคนก็รอดกลับมาเพราะว่ามีการประสานกันลับๆระหว่าง นั่นแหละไทยกับเขมรให้ ให้ส่งเด็กที่ยังเป็นเยาวชนอยู่อยู่ในระดับมัธยมเรียนหนังสือแล้วก็พ่อแม่เขาประกาศหาใน Facebook ต่างๆคุณก็รู้อยู่แล้วว่าโซเชียลมีเดียไทยมันเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อจะกลบกระแสข่าวของการค้ามนุษย์ตามแนวชายแดนเนี่ยก็ ตัดตอนโดยการแค่ส่งกลับมาแล้วเรื่องก็จบๆไปมันมีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่ สองสาม ครั้งในการเปิดเผยของของข่าวแบบกรรมกรข่าวซึ่งมันกลายเป็น ข่าวเล็กๆแต่จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในกัมพูชาแล้วจากการสรุปของ กลุ่มที่มีการนำมาเปิดเผยเนี่ย กัมพูชาได้กลายเป็นแหล่งก่ออาชญากรรมด้าน โซเชียลมีเดียหรือว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใหญ่มาก เราอาจจะมองแต่เรื่องพม่าว่าเขาต้องการจะ make money แล้วก็เอาเงินไปทำ เอ่อไปรบกันไปทำสงครามกลางเมืองซึ่งกัน แต่จริงๆแล้วในกัมพูชา เป็นมากกว่านั้น และตอนนี้การที่จะ กล่าวว่าเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งจะเกิดขึ้น ในการปราบปรามอาชญากรรมที่นั่นนะมันแทบจะ แทบจะไม่ทราบเหมือนกันว่ามันน่าจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ส่วนสิงคโปร์ซึ่งประเทศเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องแนวพรมแดนติดกันเขาใช้วิธีในการส่งกลับ ส่งกลับแล้ว มันก็เท่ากับว่าจะลดทอนปัญหา จากสิงคโปร์ไปได้มาก แต่ก็ทำให้ทราบว่า แหล่งหลักๆเนี่ยนอกจากจะเป็นที่สิงคโปร์แล้วก็เป็นที่ไทยเพียงแต่ว่าไทยเนี่ยการปราบปรามและจับกลุ่มเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นกระบวนการแบบที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์แล้วในสิงคโปร์เนี่ยได้ใช้วิธีการแบบตำรวจสากลด้วย อันนี้ดิฉันขอมานำเสนอให้ทราบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ